ยิ่งนะ
12 กุมภาพันธ์ 2568
เจอภาพในหนังสือพิมพ์อาชากันจะดูดวงตาก็โตโต สวยแก้มก็มีรอยบุ๋ม มองทีไรใจเต้นก็มานั่นละตึกตักก็ชอบคนมีละคี ดูยังไงก็น่ารักและพรักริมเธอสวยริมกันสาวไทยละโอ้โหทำยังไงได้เจอน้อง ลงในน้ำสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี คนตะโกนมั่งมีแต่เรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถนอเรามองเงาในน้ำต้อยต่ำมอซอ คนจนสอนลำเอียงแค่เพียงเลาะเกาะบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์เหนือชนชาตินั่นแหละคนเราหนอ บุญธรรมชาตินี้ก็ละไม่ดีพอนึกพอมาหลายวันละโอ้โหแอบฝันอยู่ข้างเดียว ลงในน้ำสัปดาห์เธอมีชื่อว่าสุชาวดี คนตะโกนมั่งมีและเรียนปีสี่อยู่ที่มอทอ อนาถนอเรามองเงาในน้ำต้อยต่ำมอซอ คนจนสอนลำเอียงแค่เพียงรอและขอบบันไดสวรรค์ เป็นความจริงที่นิรันดร์และชนชาตินั่นแหละคนเราหนอ บุญธรรมชาตินี้ก็ละไม่ดีพอนึกพอมาหลายวันละโอ้โหแอบฝันอยู่ข้างเดียวละโอ้โหแอบฝันอยู่ข้างเดียวละโอ้โหแอบฝันอยู่ข้างเดียว ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณด้วยนะครับสำหรับช่วงของรอบหวานกันนั่นเองนะครับนั่นเรียกว่าโอ้โหก็เรียกว่าขนาดรอบแรกนะเริ่มหนาแน่นหนาตากันแล้วนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ในแต่ละรอบแต่ละเบรกที่เรานำเสนอกันนะครับร่วมสนุกฟรีนะครับเรียกว่าคล้ายๆกับช่วงของรอบหวานกันเลยทีเดียวนะครับขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับในแต่ละรอบแต่ละเบรกนะเราเปิดฟรีให้รอบนะครับไม่ต้องใช้สิทธิ์บัตรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรเหมาหรือสิทธิ์บัตรธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องใช้สิทธิ์บัตรใดๆเลยนะครับ
ครับ
ร่วมสนุกฟรีตลอดทั้งค่ำคืนเลยนะครับแต่ว่าวันนี้มี